ผักหอม อื้อผักหอมคืองามแต่มาละจ้าบาทนี่พ่อค่ะ
เก้าบาทจ้า
มัดละยี่สิบบาทจ้าเบิ่งเนี่ยงามๆผักหอมมาใหม่ๆเลยสดๆเนี่ยดินยังบ่ทันได้โลนออกเลยเพิ่นขายมาละยี่สิบบาทเอาไปคั่นส้มเนาะจ้าเนาะเอาไปคั่นส้ม พุ่น ผัก ผักบ้านๆเฮา ผักใบม่อนผักแพรว ข้าวเมาอุ้ยข้าวเมามื้อนี้แหม่มางามให้แท้เอื้อย ข้าวเมาอ่อนๆเนาะ อันนี้ข้าวเมาอ่อนๆจ้าพี่น้องนี่บ่ได้ส่งเครื่องอันนั้นเอื้อยแล้วส่งเครื่องแล้วไปแต่แซ่บหน้านี่เขาเจ้ากินข้าวเมาเด้ข้าวเมาหลายแห้ง เขาสิไปซอยใดดี ไปทางพี่ก่อนนะจ้าเนาะไปทางพี่ก่อน เดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างใน ผักหยาดกันซื้อผักนะบาดนี่ บักพริกบักแตงบักเขือ มีเมื่อจ้าพี่น้องผักหอม บักทั่วผู้ บักพริกแม่ละขายถุงละจ้าบาทแม่ ยี่สิบบาทแม่ละขายยี่สิบบาทบักพริกมาใหม่ๆจ้าพี่น้องบักพริกสดๆใหม่ๆเนี่ยบ่ว่าสิเป็นหมักกระเจี๊ยบมีหมดเลย อันนี้หมักมะละ มะละไงที่เขาเจ้าไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ ผัก ผักกาดผักซี่ผักซี่เหล้า เขียง เขียงเขียง เขียงใหญ่ๆก็มีจ้าพี่น้องเขียงฟักซีนฟักไข่เฮาเนาะมีสุรุ่นสุเบอร์เบอร์น้อยเบอร์ใหญ่มีหมดจ้านี่เบอร์ใหญ่ก็มีสำหรับผู้ใดที่อยากได้เขียงไปฟักซีนฟักไข่เขียงเฮามาแต่ไสอ้าย
มาแต่ทางละเอียดพอละครับ
เขียงมาจากร้อยเอ็ดมีมีเขียงไม่หยังแน่
มีไม้ขามไม้เข็งไม้ข้อมีครบเลยครับ
มีไม้ขามไม้เข่งไม้ข้อจ้าพี่น้องมีแต่แบบอย่างดีเลยนี่อ้ายแล้วตอกแนวหิวให้พร้อมนี่เนี่ยอ้ายแล้วกำลังตอกเฮาบ่ต้องไปหาตอกยากเพิ่นตอกให้ฟรีพร้อมจ้าพี่น้องซื้อเขียงแล้วก็ตอกแนวหิวให้พร้อมเลยมื้อนี้อ้ายขายดีๆได้เด้อขอบคุณหลายๆจ้า ส่วนนี้สิเป็นส่วนผักจ้าพี่น้องนะนี่ขายดีแน่จักหน่อยเนาะ ส่วนผักนี่เขาเจ้ากำลังเลือกเลือกผักเบี้ยผัก เบี้ยผักจ้าส่วนนี้ เพิ่นขายเบี้ยละสองบาทจ้าเบี้ยละสองบาทเท่านั้นอันนี้จะเป็นไอ้อิหยังนี่ กะหล่ำปีส่วนนี้จะเป็นกะหล่ำปีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะจ้ามื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเสาร์อำเภอมันจาจ้ามื้อนี้เป็นเสาร์วันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายน้ำสาวสอนพาเลาะอยู่ตลาดนัดเสาร์อำเภอมันจานะจ้า ฟังพูดก็เป็นแผงผัก เบี้ยละนี่เพิ่นสิขายเบี้ยผักจ้าพี่น้อง เบี้ยพริกก็มีเพิ่นสิขายเบี้ยละสองสองบาทเฮาบ่ต้องไปไปไปกล้ายากจ้าคือเฮาอยากได้แบบพันเกิดปุ๊บปั๊บคือมาเอาแบบนี้เลยนี่แม่เราเลือกอยู่นี่ อันนี้ผักกาดหัว ผักกาดขาวปีนั่นล่ะเขาเจ้าเอิ้นเห็นว่าเขาเลือกเอาเลยเขาก็เอาไปลงหลุมแปะได้เลยจ้าพี่น้องพูนด้านหลังเฮงหลายงามคักมีแต่งามๆเบิ่งนี่ พุ่น ทางหลัง ให้แม่สาวสอนพาเราซื้อก็สิซื้อแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง
ลำดอก
กะหล่ำดอกทางพ่อค้าเบิ่งอ้ายกะหล่ำดอกทางไหนอ้าย มีหมดทุกอย่างจ้าพี่น้องไปสาวสอนพาเราสิพาเขาไปด้านในด้านในเนาะ ไปเบิ่งว่าบรรยากาศด้านในเฮาสิเป็นจังไดมื้อนี้ ตอนนี้สาวสอนพาพี่น้องรอเป็นเวลาสี่โมงพอดีพอดีจ้าออกมา เป็นเวลาสี่โมงพอดีเลย ด้านนี้ปลาทู ปลาทูสด ตื้ อย่างท่านบ่นอมื้อนี้เนาะเบิ่งดูคุณควันหุ่มซื้อเต็มอยู่เป็นไดเอื้อยย่างบ่ทันตีมื้อนี่
นี่ทันทันทันเสา
ใส่กอกใส่กอกใหญ่ใหญ่อีหลีกินสองคนก็บ่หมด เนี่ย มีแตะลุ่นใหญ่ๆจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นไอ้แบบเผ็ดแบบบ่เผ็ดก็มี ผักกระแถมให้พร้อมเอาไปยำกัดใส่ผักเนาะคือสิแซ่บ
ผักมีพริกมีขิงให้
ผักพริกขิงแถมให้พร้อมคุณ หั่น หั่นน้ำกับบ่ทันจ้าพี่น้อง อู้ <laughs> เต็มรถเลยบักพร้าวเต็มรถ หอยบ่หอยบ่ อันนี้ไข่ไข่กะคุ เพิ่นขายกะคุละจักบาทบูมื้อนี้ กะคุละร้อยเศร้า ซื้อแล้วได้กะคุไปฮอดมาเขาพร้อม ทางทางสวนพูนแผงเดียวกันจ้าพี่น้องเพิ่นสิขายผักเนาะร้านนี้สิขายผักสดทุกอย่างยี่สิบบาทสามอย่างห้าสิบบาทร่วมกันก็ได้เพราะว่าสิเป็นบักเขือบักพริกบักนาวมีหมดจ้า
ไอปีบอกเขายาไปหาบอกเก้าบุญ
สาวสอนพาเราสิพาไปซอยนี่ หอยแครงก็มาคือเก่าหอยแครงเจ้าเก่าเจ้าเดิมโลละร้อยยี่สิบบาทมื้อนี้หอยแมงภู่หมดแล้วอย่าถามหาเด้อมื้อนี้หอยแมงภู่หมดแล้วบ่ได้กินดอก ตื้อร้านนี้แหมคือหนาแน่นแท้ร้านนี้ขายอาหารทะเลจ้าพี่น้อง เพิ่นเบิ่งคนให้เบิ่งคนซะก่อนเนาะ เบิ่งคนหุ่มซื้อเต็มเลย มื้อนี้ได้กุ้ง เพิ่นได้กุ้งได้หมึกมาพร้อมจ้ามื้อนี้ จานละหนึ่งร้อยบาท ปี๊ด
จ้า
มางามให้แท้
ได้สวยๆเลยจ้า
เดี๋ยวมาจากโลกเอื้อยมื้อนี้ดักแด้
อันอันอัน
มางามให้แท้
จ้าสามสิบโลเลยจ้า
ป้า สามสิบโลพอใส่บ่มื้อนี้เบิ่งคนดูหุ่มซึบเลือบ มีหอดปลาทูสดไก่ก็มี ไก่โตละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ข้าวเมา ข้าวเมาอ่อนๆข้าวเมาถุงละยี่สิบบาท ด้านในสิเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรจ้าพูดเข้าไปทางในพุ่น เสื้อผ้าหน้าแพรแต่ว่าส่วนมากสาวสอนสิพารออยู่นี่ล่ะอยู่ในหมู่นี่ล่ะ ข้าวเมานี่เอาซ่อนแต่นี่ล่ะข้าวเมานี่ ยี่สิบบาทแม่นบ่น่ะล่ะ ข้าวเมาอ่อนๆใหม่ๆเลยนี่เพิ่นขายโจกละยี่สิบบาทจ้าโจกละยี่สิบบาทอันนี้บ่คุกเด้อันนี้แบบธรรมดาของเพิ่น ถ้าเพิ่นสิเป็นร้านเสื้อผ้าคุณ เจใหญ่ใจสปอร์ตทางพุ่น <laughs> ร้านเสื้อผ้าก็ขายดีจ้าร้านนี้เพราะว่าเพิ่นอยู่ติดพวกกับเขาวเนาะ ร้านนี้มายามใดบ่ผิดหวังจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นขายดีแห้ง สดๆใหม่ๆเลย คนหุ่มซื้อเบิ่ง ปลาหมึกกับกุ้งนี่สดแห้งใหม่ๆเบิ่งเนี่ย
สดจ้าสดใหม่ค่ะสดใหม่ๆเลยจ้า
จานละหนึ่งร้อยบาทสดแห้งพูดน่ะ
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
ปลาหมึกเพิ่นร้อยเดียวเอ้ยออเด้อจ้าพี่น้อง
วันต่อวันเลยนะคะของมาวันต่อวันเลย
เพิ่นจะเอาของมามือต่อมือเด้อจ้าหันผู้ใดอยากซื้ออย่างนั้นเพิ่นก็มาอุดหนุนได้เพิ่นจะมาทุกวันที่สิบเอ็ดของทุกเดือนจ้าทุกวันที่สิบเอ็ดของทุกเดือนเด้อ ปอเปียปอเปียแหนม ปอเปียแหนมร้านนี้ก็ขายดีแซ่บร้านนี้ ขายดี ถุงละสามสิบบาทจ้าเพิ่นขาย ท่านผู้ใดอยากได้หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมื้อนี้โลละร้อยสามสิบบาทเด้อจ้าพี่น้องลงมาแล้วเด้ออันนี้บ่เด็ดขวนบ่เด็ดขวนโลละร้อยสามสิบบาทแต่ว่าเด็ดขวนนี่โลละหนึ่งร้อยบาทบักพริกใหม่ๆเลยหอมกระเทียมใหม่ๆเจ้าของร้านแม่เพิ่นใจดีเด้อจ้าพี่น้องกระเทียมเป็นแบบแกะกีบก็มีบ่แกะกีบก็มีถ้าพุ่นก็จะเป็นในผักพุ่นในผักอยู่ไกลพุ่นอันนั้นพริกผงบ่ต้องไปขัวยาก <laughs> แม่เราขัวไม่พร้อมจ้าพี่น้องขัวไม่ไหม้หอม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 ยักตำดังอยู่เด้อนี่ ฝนตกลงมาน้ำขังแน่จักหน่อยก็สิยากยากแน่จักหน่อยจ้าเขาต้องหลบให้เขาเจ้ามาก่อน ซอยนี้เป็นซอยกับเขาว ซอยกับเขาวนะจ้าพี่น้องเพิ่นจะแยกโซนออกอยู่เด้อเป็นซอยกับเขาวจ้าตลาดมันจานี่เพิ่นจะแยกเป็นโซนอยู่ มักละมุดอ้ายเล่า มักละมุด คือเป็นตาเสียบตะบานของเล่าเถอะบ่เนี่ย มักละมุดมาใหม่ๆเลย มื้อนี้มีโลละห้าสิบบาทหกสิบบาท
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทหน่วยน้อยสี่สิบบาทจ้าแต่ว่าหน่วยใหญ่หกสิบห้าสิบตามเกรดตามราคาขึ้นไปเอง ขนมขนมดอกบัว ดอกจอก ดอกบัว ได้พูดจะเป็นผลไม้ มื้อนี้มาองุ่นแดงๆสั่นโลละหกสิบห้าบาทจ้า หมักพับ หมักพับพ่อขายหน่วยละสิบบาทมื้อนี้ผลไม้สดๆเจ้านี่ เจ็ดหน่วยห้าสิบบาทจ้าพี่น้องก้องเอเล่อยู่พุ่น เจ็ดหน่วยห้าสิบบาทหน่วยใหญ่ๆพุ่นแดงจึงครึ่งอยู่ เจ็ดหน่วย ห้าสิบบาท
ราคาเริ่มต้น ห้า บาท สิบบาท ยี่สิบบาท และราคาอื่นๆอีกมากมายครับสินค้าที่เรานำมา
อันนี้ก็เจือเนี่ยฝนตกน้ำมาขังมาขอนใส่
กันนะครับ
แม่หัวแต่ได้กินข้าวเมื่อแล้วกับข้าวเจ้านั่นแซ่บแล้วจ้าพี่น้อง
เทปใสก็ห้าบาทที่โกนหนวดก็
อุ้ยฝนผ่านผ่านอยู่บัดนี้
ก็ห้าบาทไม้เกาหลังก็ห้าบาท
ต้มเส้น
แมลงวันก็ห้าบาท
ข้าวเปียก
ไฟแช็กลูกเป็น
พุ่น
ก็ห้า
โคเล่ขึ้นมีแตะตอนมึงเนี่ยเจ้านี่แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง ต้มเส้นเจ้านี่เอามาเท่าใดกับพ่อขายเดี๋ยวจังน้อยกับมือแล้ว เป็นตะแซ่บแห้ง เบิ่งเครื่องของเพิ่นพุ่น
ขายดีหลายสาธุสาธุ
เนี่ย <laughs> ลูกชิ้น ออกมาทางนี้
เชิญครับพ่อแม่พี่น้องที่ร้านการขยะ
ปลาหมึกสด
และชมกันเข้ามานะครับที่ร้านอาทิเซ็นเตอร์สินค้าเศรษฐกิจ
ๆปิ้งฮ้อนๆเลย ปลาหมึกสดๆไม่ละสิบบาทใส่น้ำจิ้มเข้าไปบัดนี้ น้ำจิ้มรสเด็ดเล่าพุ่นอยู่ทางพุ่น
มากมายครับ
ปิ้งแบบนี้ก็แซ่บได้จ้าพี่น้องกินฮ้อนๆเนาะ เนี่ยไอ้เราปิ้งไปน้ำขายไปน้ำซ้ำนี่บ่พอขายเด้จักหน่อยก็หมด
ไม่ว่าจะเป็นเศษเย็บกระสอบก็ห้าบาทลูกเหนียว
คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คลิปหน้าจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบุญขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมรับเบิ่งให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดเนาะบ่ว่าสิไปหมองใดนัดใดไอ้ทุกคนก็เข้ามารับชมรับเบิ่งให้ช่องสาวสอนพาเลาะจ้า ตลาดนี้เพิ่นจะเริ่มขายตั้งแต่หนึ่งโมงขึ้นไปจ้าพี่น้องจนฮอดบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงแปรเกือบจะบ่ายสองโมงพุ่นละเพราะว่าเป็นเป็นตลาดใหญ่จ้า มื้อนี้สาวสอนพาพี่น้องรอเบิ่งคลิปเต็มคลิปยาวยาวๆไปน้ำกันเลยจ้ามื้อนี้ คนหลายแห้ง ในผักเบี้ยผักขายดีแล้วจ้าในผักนานี่ บักเขียบ บักเขียบใหญ่ อืม บักเขียบหน่วยใหญ่ใหญ่